บ่ายวันเสาร์รถจิ๊บสีดำมันปราบแล่นเข้ามาในหมู่บ้านป่ากอก แล้วก็หยุดอยู่ที่ร้านค้า สวัสดีครับ ที่นี่พอจะมีพรานฝีมือดี พอที่จะพาเข้าป่าส่องสัตว์บ้างไหมครับ อ๋อ มาหาพรานหรอกหรือพ่อหนุ่ม ที่หมู่บ้านข้านี่ นอกจากพรานเดชแล้วแล้วก็ เห็นจะไม่มีใครเก่งรอบด้านแบบแกแล้วละ แม่เฒ่าคำปันที่ยืนเลือกของอยู่นั้นเอ่ยตอบออกมา ถ้าอย่างนั้น พอจะบอกทางผมได้ไหมครับ โอ้ยไม่ต้องบอกหรอกพ่อหนุ่มนั่นยังไงล่ะ พรานเดชแกมาซื้อของอยู่โน่น แม่เฒ่าคำปันกล่าวพร้อมกับชี้มือไปยังชายวัยกลางคนที่มีรูปร่างสูงใหญ่ ใส่กางเกงขาก๊วยและเสื้อยืดเก่าๆ ที่กำลังยืนรอแม่ค้าทอนเงินให้ หลังจากที่ได้เงินแล้วแกก็หันหลังกำลังจะเดินจากไป พรานเดชครับพรานเดช เขาชะงักฝีเท้าแล้วก็หันมามองด้วยสายตาคาดคะเนและครุ่นคิด ว่าเคยได้รู้จักบุรุษตรงหน้านี้มาก่อนหรือไม่ สวัสดีครับ มีอะไรกับผมหรือเปล่าครับ คืออย่างนี้นะครับ พวกผมอยากจะออกป่าสัก 3-4 คืนนะครับ ชายหนุ่มคนเมืองหน้าตาหล่อเหลาเข้าประเด็นทันที หน้านี้ป่าปิดนะครับ ส่วนมากจะไม่มีใครเขาเข้าป่ากันหน้าฝน เพราะมันทั้งอันตราย แล้วก็ไม่สะดวกในการเดินทางอีกด้วย แล้วอีกอย่าง มันเป็นฤดูผสมพันธุ์ พวกเราจะหยุดการล่านะครับ แต่ไหนๆพวกผมก็มากันแล้ว อยากเปิดประสบการณ์ใหม่ๆสักครั้งหนึ่งในชีวิต และสัญญาว่าจะไม่ยิงสัตว์ที่มันกำลังท้องหรือว่ามีลูกอ่อนนะครับ ถ้าอย่างนั้น ก็ไปคุยกันที่บ้านผมกันก่อนนะครับ เดี๋ยวคุณเลี้ยวขวาตรงนั้น แล้วนับหนึ่ง หลังซ้ายมือไปเลยหลังที่สี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปรอที่หน้าบ้าน พรานเดชบอกแล้วก็เดินนำไป เมื่อรถจอด บุคคลทั้งสี่ก็ลงมาจากรถ เป็นชายไทยวัยเกือบ33คน และสาวสวย1คนที่ดูแล้วน่าจะอ่อนกว่าทุกคน ผมชื่อแดนดง แล้วนี่ดงดอยน้องสาวของผม ส่วนสองคนนั่นเป็นเพื่อนของผมครับ ชื่อดินกับยอด พอดีพวกผมลาพักร้อนกันมานะครับพราน ถ้าอย่างนั้นก็ได้ครับ ถ้าพวกคุณให้คำมั่นสัญญาแบบนั้น สัมภาระพร้อมใช่ไหม พรานวัยกลางคนถาม พร้อมครับ งั้นรอผมสักครู่หนึ่งผมขอจัดของก่อน แล้วเพียงไม่นาน พรานเดชก็ออกมาในชุดเดินป่ารัดกุมสวมรองเท้าเดินป่า และไม่ลืมที่จะนำเสื้อกันฝนไปด้วย ส่วนยากันทากไม่ต้องพกไปแค่พกเส้นยาฉุนก็พอแก่การใช้งาน หน้านี้ตัวทากดูดเลือดจะเยอะเป็นพิเศษ ก่อนเข้าป่าเขาได้จุดธูปเพื่อทำพิธีเปิดป่า เมื่อทำพิธีขอเจ้าป่าเจ้าเขาแล้วจึงได้ออกเดินทางอย่างไม่เร่งรีบนัก โดยเพราะทางค่อนข้างจะรกเจอป่าไผ่เขาก็ตัดไม้เสี้ยมปลายให้พอแหลมแจกจ่ายคนละอันในขณะที่เหมาะมือ เอาไว้ใช้ทำอะไรหรือครับพรานเดช ดงดอยเอ่ยถามขึ้น หน้าฝนมันลื่นนะครับเอาไว้ช่วยพยุงตัวได้ และนี่ก็เป็นอีกเรื่องที่คนเมืองอย่างเธอไม่เคยรู้ เขาพาเดินตัดลงห้วย ที่มีน้ำไหลเอื่อยเต็มลำห้วย ดอกไม้ป่าและกล้วยไม้หลากสีขึ้นอยู่ดานดาดไปหมด ดูจะเป็นที่พอใจของสาวสวยไม่น้อย เดี๋ยวเราจะเดินไปอีกนิดนะครับ จะได้หาไม้มาขัดห้างริมห้วย คืนนี้จะได้ยิงสัตว์กัน เย็นนี้ ฝืนทานอาหารที่เตรียมมาก่อนนะครับ ได้ครับไม่มีปัญหา ดินยกนาฬิกาขึ้นมาดู เวลานี้ก็4 โมงเย็นแล้ว เดินเพลินๆเผลอแป๊บเดียวก็เย็นแล้วว่า ครับ เดี๋ยวเราเดินไปอีกสัก5 เส้นก็จะเจอต้นยางต้นตะแบก สารพัดต้นไม้ใหญ่ๆที่ตรงนั้นเราจะนั่งห้างกัน และก็ยังอยู่เลียบแนวห้วยอีกด้วย ใช้เวลาราวครึ่งชั่วโมงก็มาถึงจุดที่พรานเดชได้บอกเอาไว้ ไปครับ ใครจะอาสาเฝ้าของ ที่เหลือเราจะไปหาฟืนมาหุงหาอาหารแล้วก็ขัดห้างกัน ดงดอย น้องเฝ้าก็แล้วกันนะ ถ้าหากมีอะไรเข้ามาก็ยิงได้เลย พวกพี่ไปไม่นานหรอก แดนดงบอกน้องสาว แล้วเวลาผ่านไปไม่นานทุกคนก็กลับมา บ้างก็ช่วยพรานเดชทำห้าง บ้างก็ก่อไฟตะเตรียมอุ่นอาหารกระป๋อง และไม่ลืมจะหยิบเหล้าวิสกี้ออกมาดื่มกัน เอาละครับ เดี๋ยวเราทั้งหมดจะขึ้นห้างกันแล้ว ใครจะไปหนักไปเบาก็เชิญกันเลยนะครับ แต่ให้ไปด้วยกันเป็นกลุ่ม และอย่าไปไกลมาก เพราะว่าถ้าขึ้นห้างแล้วจะไม่ได้ลงมาอีกจนกว่าจะสว่าง ทั้งสี่ก็ดูจะเข้าใจกันได้ง่ายๆ เพียงแต่ดงดอยที่เป็นผู้หญิงดูจะลำบากมากกว่าคนอื่น ไม่นานก็ได้มีเสียงร้องมาจากใครสักคนในกลุ่ม ช่วยด้วยช่วยด้วย พรานเดชวิ่งไปอย่างรวดเร็ว แต่พบเพียงแค่หมวกแก๊ปของยอดเท่านั้นที่หล่นอยู่ตรงนั้น แดนดงกับดินที่ไปเบาไม่ไกลจากตรงนั้นก็วิ่งตามมาติดๆ เกิดอะไรขึ้นหรือครับพราน ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน คุณทั้งสามกลับขึ้นไปอยู่บนห้างก่อนนะครับห้ามลงมาอย่างเด็ดขาด อยู่บนนั้นจะปลอดภัย เพราะอยู่ในเขตอาคมเข้าใจนะครับ จะไม่ให้พวกผมตามไปด้วยจริงๆหรือครับ ดินถามย้ำอีกครั้ง ไม่ต้องครับ ผมคนเดียวจะสะดวกกว่า อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าใครจะเรียกให้ลงมาห้ามลงมาเด็ดขาด ไม่ว่าจะเห็นเป็นผมเองก็ตาม ถ้าคนปกติจะเข้าไปในหลักเขตมนได้ แต่ถ้าไม่ได้คือนั่นไม่ใช่คนครับ รีบไปครับผมจะไปส่ง เขาพาทั้งสามคนไปส่งขึ้นห้างแล้วก็ออกแกะรอยไปในทันที เพียงไม่นานเขาก็เจอรอยเลือดที่หยดไปเป็นทางและรอยตีนของอะไรบางอย่าง มันเหมือนกับรอยเท้าของคนแต่ทว่ามันใหญ่โตเกินกว่าที่จะเป็นคนปกติไปได้ รองเท้าขนาดเบอร์ 43 คอมแบทของเขายังดูเล็กไปเลยเมื่อเอามาเทียบขนาดกัน บรรยากาศมืดครึ้มลงมาอย่างรวดเร็ว รอยเลือดได้หายไปแล้วแต่ยังคงมีรอยเท้าของมันยังคงปรากฏให้เห็น หนึ่งก้าวของมันเท่ากับก้าวครึ่งของเขา สายฟ้าแลบแปลบปราบพร้อมกับเสียงฟ้าร้องคลืนคลืน สายลมเริ่มพัดมาอื้ออึงทันใดนั้น เขาก็ได้ยินเสียงงึมงำมาจากป่าด้านข้าง ที่หญ้าคาไหวเอ็นราวกับมีสัตว์ซ่อนตัวอยู่ในนั้น เขาค่อยๆสาวเท้าเข้าไปอย่างแผ่วเบาและระมัดระวัง กลิ่นคาวเลือด ผสมกลิ่นอุจจาระโชยมาแตะจมูก เขารู้ได้ทันทีว่าคนของเขาบัดนี้ได้ตกเป็นอาหารของอะไรบางอย่างไปเสียแล้ว เขาประทับปืนขึ้นในท่าเตรียมพร้อม แต่แล้วเมื่อสายฟ้าสว่างวาบขึ้นมาอีกครั้ง สิ่งที่ปรากฏแก่สายตานั้นก็คือ อสูรกาย 2-3 ตัว มันกำลังฉีกถึงกินซากของมนุษย์ผู้ที่หลงเข้ามาในแดนของมัน พรานเดชสาดไฟส่องไปยังพวกมันทั้งสามตัวที่กำลังยืนขึ้น สแยะปาก เผยให้เห็นเลือดและเศษเนื้อติดอยู่ที่ฟัน เสียงร้องของพวกมันตัวหนึ่งแผดเสียงร้องก่อนจะล้มลง ใช่แล้ว มันเป็นอสุรกายครึ่งคนครึ่งเสือ ที่ยังเหลืออีกสองตัวก็ยังคงเดินหน้าหาจังหวะเข้ามาหาพรานเดช พรานเดชวิ่งหนีไปได้สักระยะเมื่อคิดว่าไกลพอจึงได้หยุดใส่กระสุนอาคมเข้าไปอีก มันทั้งสองก็ใกล้เข้ามา เมื่อใส่กระสุนอาคมเข้าไปแล้วพรานเดชก็ลั่นไกอีกครั้ง แล้วมันก็ล้มลง ตอนนี้ยังเหลืออีกหนึ่งตัว เขารีบใส่กระสุนก่อนที่มันจะถึงตัวในอีกไม่กี่ก้าว แล้วมันก็ล้มลงเป็นตัวสุดท้าย พรานเดชถึงกับถอนหายใจด้วยความโล่งอก แต่ก็ยังไม่วายจะแปลกใจว่าเป็นเสือสมิงแท้ๆทำไมมันถึงได้สิ้นฤทธิ์ง่ายดายนัก ทางด้านคนที่อยู่บนห้าง ได้ยินเสียงปืนดังไล่ลี่กันถึง3 นัด ก็รู้สึกกระวนกระวายใจยังบอกไม่ถูก มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ พรานเดชกำลังยิงอะไร ยิงอะไรก็ไม่รู้ รู้แค่ว่าแกกับดงดอยเตรียมตัวให้พร้อมแล้วกัน อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ ดินบอกเพื่อนแต่ทันใดนั้นเสียงแสกสากก็ดังมาจากแนวป่า ร่างใครบางคนปรากฏเป็นเงาตะคุ่มเดินออกมา ไฟฉายของทั้งสามก็บอกสาดไปยังร่างนั้นเกือบจะพร้อมๆกัน ร่างนั้นยกมือขึ้นป้องบังใบหน้าเอาไว้ ไอ้ยอด ทั้งสามเอ่ยขึ้นพร้อมๆกัน เออข้าเอง พวกเองจะส่องอะไรนักหนาวะ ตาข้าพร่าหมดแล้วนี่ แล้วมึงหายหัวไปไหนมา แล้วที่มึงร้องแหกปากนั่นล่ะมึงเป็นอะไร ข้าแค่ล้อพวกเองเล่นนะสิ แล้วก็วิ่งหนีไปแอบ แต่ไม่มีใครตามข้าไปเลยสักคน เฮ้ย มันไม่ใช่เปล่าวะเพื่อนไอ้ยอด ปกติมึงไม่ใช่คนขี้เล่นมาก่อนเลยนี่หว่า พวกมึงนี่ขี้สงสัยกันจัง ลงมากินเหล้ากับกูข้างล่างนี่ก่อนเถอะมา ไม่ พวกกูไม่ลงหรอก มึงขึ้นมาสิ จำไม่ได้แล้วหรือว่าพรานเดชสั่งพวกเราเอาไว้นะ พวกมึงนี่แค่นี้ก็ปอดแหก แล้วทันใดนั้นเองไอ้ยอดมันก็ร้องโอดโอยขึ้นมาพร้อมกับเอามือกุมท้อง โอ๊ยโอ๊ยช่วยข้าด้วย ข้าปวดท้องเหลือเกินโอ๊ย ยอดล้มตัวลงนอนเกลือกกลิ้งไปมาก่อนที่จะแน่นิ่งไป แดนดินกับดงดอยตกใจ กลัวว่าเพื่อนจะเป็นอะไรมากไปกว่านี้ ในที่สุด ทั้งสองก็ตัดสินใจที่จะลงจากห้างเมื่อเห็นเพื่อนร้องครวญครางอย่างทรมาน เมื่อแดนดินลงไปจากห้างแล้วดงดอยก็กำลังจะตามลงไป แล้วทันใดนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นมา พอสิ้นเสียงปืน ร่างของยอดก็กลายเป็นเสือโคร่งขนาดใหญ่กระเด็นไปตามแรงกระสุนแต่มันไม่โดนจุดสำคัญ กระสุนเจาะเข้าที่สะโพกขวาของมันทำให้มันกระโดดหายไปในความมืด ทั้งสามคนยืนตะลึงอยู่ใต้ห้างตัวสั่นเทิมเสียงฟันกระทบกันดังกึกๆอย่างทำอะไรไม่ถูกโดยเฉพาะดงดอย เกือบไปแล้วนะครับ ถ้าผมมาไม่ทันจะเกิดอะไรขึ้น เราเสียเพื่อนของพวกคุณไปแล้วเพราะฉะนั้น พวกคุณต้องรักษาชีวิตเอาไว้ให้ดีนะครับ รีบขึ้นไปบนห้างก่อนเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง แล้วสิ่งที่ได้ยินก็ทำเอาดงดอยแทบจะประคองสติไม่ได้ ทั้งสามกลับขึ้นมาอยู่บนห้างอีกครั้งโดยสติที่หลุดลอย พานเดชร่ายคาถาแล้วก็เป่าไปที่หน้าของทั้งสามคน เพียงไม่นานสติของพวกเขาก็กลับมาอีกครั้ง พานเดชว่ายังไงนะครับ ผมเหลือกัน3 คน หมายความว่าไอ้ยอดมันตายแล้วหรือครับ แล้วเสือตัวเมื่อกี้นี้ ทำไมมันถึงเป็นไอ้ยอดได้ นั่นแหละ ที่เขาเรียกว่าเสือสมิง เสือสมิงที่ผู้เฒ่าผู้แก่เขาเล่าให้ฟังน่ะมันมีอยู่จริง คุณทั้งสามก็เห็นกับตาแล้วนี่ แล้วเราจะทำยังไงกันต่อไปดีล่ะครับพาน นิสัยของสมิง มันจะไม่ละความพยายามที่จะจัดการกับเราแน่ แล้วเราต้องทำยังไงครับ ต้องสู้อย่างเดียวเท่านั้นล่ะครับ ถ้าพวกคุณไม่ออกไปจากเขตมนรับรองว่าจะปลอดภัย แต่จะปลอดภัยที่สุด ก็ต้องอยู่บนห้างนี่แหละครับ แล้วทันใดนั้นก็มีเสียงผู้หญิงร้องและเสียงเสือร้องดังไปทั่วราวป่า ช่วยด้วยช่วยข้าด้วย แล้วภาพหญิงสาวชาวบ้านที่เดินโซซัดโซเซ มือข้างหนึ่งยกขึ้นมากุมหัวไหล่เอาไว้ เลือดไหลออกมา จนเสื้อของเธอชุ่มโชกไปด้วยเลือด แล้วร่างนั้นก็ล้มลงนอกเขตอาคมแล้วก็หมดสติไป เสือตัวนั้นย่อตัวลงเตรียมที่จะกระโจนใส่ร่างที่นอนหมดสติอยู่นั้น พรานเดชจัดการอะไรสักอย่างสิครับ เขาประทับปืนขึ้นแล้วก็เล็งไปยังร่างหญิงสาวที่นอนอยู่แล้วก็ลั่นไกในทันที สิ้นเสียงปืนร่างหญิงสาวที่นอนอยู่ก็กระโดดแผ่วหนีไปอีกทาง ยังคงเหลือแต่สมิงตัวผู้ ที่ยืนคำรามอยู่ข้างล่าง แต่แล้วก็แทบจะไม่เชื่อหูตัวเองเมื่อมีเสียงหัวเราะแหบต่ำของชายชราดังออกมาจากเสือตัวนั้น ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้พวกมนุษย์หน้าโง่ มึงคิดหรือว่าเขตมนแค่นี้จะขวางอะไรกูได้ พวกมึงจะต้องตาย พวกมึงฆ่าลูกของพวกกูไปถึง3 ตัว กูจะฆ่าพวกมึงให้หมด เสียงฟ้าผ่าและเสียงลมดังเลื่อนลั่นไปทั้งราวป่า แล้วฝนก็กระหน่ำลงมาอย่างหนัก แต่แล้วสิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดว่าจะได้เห็นรวมถึงพรานเดชเอง เจ้าเสือสมิงร้ายที่มันคลานสี่ขาอยู่กับพื้น มันค่อยๆเปลี่ยนเป็นยืนขึ้นสองขาแล้วหัวเราะเสียงก้องสถานป่า ว้า แล้วมันก็หายวับไปในพริบตาแล้วก็ปรากฏตัวขึ้นมาใหม่ เห็นหรือยังครับ ในป่านี้มันมีอะไรที่พวกคุณคาดไม่ถึงอีกมาก ตอนนี้มันกำลังใช้ฝนเพื่อทำลายเขตมนต์ของเรา แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะพราน ใจเย็นๆครับ ทุกอย่างที่คุณเห็นทั้งหมดนี่มันคือเรื่องจริง และมันเกิดขึ้นมาตลอดเวลาแล้ว อยู่ที่ว่าใครจะเจอเท่านั้นล่ะครับ ผมถึงได้บอกไงว่าที่นี่มันอันตรายมาก นางสมิงเฒ่าแอบดูคู่ชีวิตและลูกๆที่จากไปด้วยความแค้น แต่นางรู้ดีว่าถ้าเข้าไปต่อสู้ซึ่งหน้า นางไม่ใช่คู่ต่อสู้ ยกเว้นเสียแต่ว่าจะเก็บความแค้นนี้เอาไว้ไปแก้แค้นในภายหลัง ร่างสมิงร้ายบัดนี้ร่างของมันได้สลายหายไปแล้ว พรุ่งนี้ เราจะพาซากของเพื่อนคุณกลับออกไปจากป่านี่ ซากอย่างนั้นหรือครับ ไอ้ยอดมันตายแล้วจริงๆใช่ไหมพราน แล้วมันตายยังไง ตายจริงๆครับ ถูกเสือผีกัดกินจนเหลือแต่โครงกระดูก ทุกคนพยักหน้า คืนนั้นทั้งคืนก็ไม่ได้มีเหตุร้ายใดๆเกิดขึ้นอีกจนกระทั่งถึงเช้า โดยที่ทั้งสามหลับๆตื่นๆด้วยความหวาดระแวง เสียงไก่ป่าขันมารอบทิศ พรานเดชลงไปก่อไฟหลามข้าวแล้วก็ต้มกาแฟให้กับนายทั้งสาม เนื้อเค็มถูกนำออกมาอุ่น และปลาเค็มที่นำติดตัวมาด้วย กลิ่นของมันจึงได้ปลุกคนทั้งสามให้ตื่นขึ้นและไต่พะองลงตามมา อ้าวตื่นกันแล้วหรือครับ กินกาแฟก่อนนะครับ จะได้กินข้าวแล้วก็จะได้ไปกัน กาแฟทีอินวันมีขายมาสักพักหนึ่งแล้วจึงค่อนข้างสะดวกเวลาออกป่า คนทั้งสามและพรานเดชกินข้าวกันไม่มากนัก พร้อมกันแล้วนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็ตามผมมา ทั้งสามเดินตามพรานเดชไปอย่างระแวดระวัง เพราะเมื่อคืนยังมีนางสมิงอีกตัวหนึ่งที่มันยังไม่ตาย กลัวว่ามันจะตลบหลังมาขบหัวพวกเขา เมื่อเดินเข้าไปใกล้ซากศพของยอด กลิ่นก็เริ่มโชยมาเข้าจมูก พอเวลาผ่านไปหลายชั่วโมงซากเริ่มเน่า ทั้งสามใจเต้นรัวเร็วด้วยความตื่นเต้น แต่ก็ไม่ไหวจะยกมือขึ้นมาปิดจมูก เพื่อนของพวกคุณอยู่ตรงนั้น พรานเดชพูด พลางก็ชี้มือไปในป่าหญ้าคาที่มีหญ้าลูกไปเป็นทาง พรานเดชส่งพยักหน้าให้พวกเขาแล้วก็เดินเข้าไป ทั้งสามใจเต้นจนกระดอนออกมานอกอก เพียงไม่นาน ภาพอันน่าอเนจอนาถของยอดก็ปรากฏแก่สายตาของทุกคน มันเหลือแต่เพียงกระดูก ที่มีแมลงวันตอมจนดำพืชไปหมด ดงดอยกับดินถึงกับอาเจียนพุ่งออกมา เหลือเพียงแค่แดนดินเท่านั้นที่เดินเข้าไปดูเพื่อน แล้วก็ถึงกับปล่อยโฮออกมาอย่างไม่อาย ข้าผิดเองไอ้ยอดที่เป็นต้นคิด ชวนพวกเองมาในครั้งนี้ ข้าผิดเอง เอาเถอะครับ เรารีบพาร่างเพื่อนของคุณไปก่อน ขณะที่พรานเดชกับแดนดงกำลังเก็บซากของยอดอยู่นั้น นางสมิงราที่แอบย่องมาอย่างเงียบกริบ กลิ่นสาบเสือถูกกลิ่นของซากศพของยอดกลบไปเสียสิ้น แล้วมันก็กระโจนเข้าใส่ดินที่อยู่ใกล้มันที่สุด มันกระโจนใส่ร่างของดินจนล้มลงและงับเข้าที่คอหอยของเขาแล้วมันก็กระชากจนขาด ก่อนที่มันจะกระโจนแผ่วหนีเข้าป่าไป พรานเดชที่กำลังนั่งลงเก็บกระดูกใส่ถุงกระสอบปุ๋ยอยู่ทำให้เขาลุกขึ้นมาปลดปืนออกจากบ่าไม่ทัน นางสมิงมันส่งเสียงหัวเราะแหลมเข้ามาในอากาศ <laughs> ชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตพวกมึงทุกคนต้องตายต้องตาย พรานเราจะทำยังไงกันดีครับพราน พี่ดินก็ตายไปอีกรายแล้ว แล้วรายต่อไปจะเป็นใคร ดอยหรือว่าพี่แดนดงล่ะคะ <laughs> ดอยกลัว ใจเย็นๆก่อนครับ ผมว่าพวกเรากลับกันไปก่อนจะดีกว่าเพื่อที่พวกคุณจะได้ปลอดภัย แล้วผมจะพาเจ้าหน้าที่เข้ามาที่นี่อีกที เขาเดินอยู่ตรงกลางแล้วให้ทั้งสองเดินขนาบซ้ายขวาออกมาจากป่าอย่างรวดเร็ว คุณทั้งสองรออยู่ที่บ้านของผมก่อน แล้วผมจะนำเจ้าหน้าที่เข้าป่าไปอีกที เขาบอกกับนายจ้างทั้งสองพี่น้อง แต่เมื่อเขาและเจ้าหน้าที่ไปถึงที่เกิดเหตุ ปรากฏว่าศพของยอดได้หายไปแล้ว แต่กลับมีรอยเท้าของมันย่ำเอาไว้เป็นทาง เราจะแกะรอยมันไปนะครับ คิดว่ามันยังคงไปไหนได้ไม่ไกลจากตรงนี้เพราะรอยยังคงใหม่ๆอยู่ แต่ว่ามันค่ำแล้วนะพราน พวกเราเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย แล้วกลิ่นคาวขะคลุ้งกระโชยมาเข้าจมูก แล้วพวกเขาก็เห็นร่างของดินที่ถูกแทะกินจนแทบจะไม่เหลือ ถ้าเราออกจากป่าตอนนี้ไม่น่าจะทัน เพราะเริ่มจะหมดแสงลงไปทุกทีแล้ว เรามาด้วยกัน5 คน ผมว่าเราไปตัดไม้มาทำห้างแล้วก็นั่งซากกันจะดีกว่า พรุ่งนี้ถ้าตะวันโผล่พ้นจากขอบฟ้าแล้ว ไม่ว่าเราจะได้ตัวมันหรือไม่เราก็จะกลับ โอเค งั้นตกลงตามนี้เลยพรานเดชเรารีบไปกันเถอะ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเอ่ยขึ้น เพียงไม่นานห้างที่แข็งแรงก็สำเร็จ และทุกคนก็ขึ้นไปอยู่บนห้าง เฝ้ารอที่จะจัดการกับเสือร้าย แต่นางสมิงมันฉลาดเกินกว่าที่พวกเขาจะคาดคิด มันนำซากมาหลอกล่อพวกมนุษย์ให้มานั่งซากเฝ้าแต่มันกลับย่องตามไปที่บ้าน เพื่อรอจัดการกับคนของเขา นั่นก็คือสองพี่น้องแดนดงกับดงดอยนั่นเอง เวลาผ่านไปราว4 ทุ่ม ทั้งสองนั่งรอฟังข่าวจากพรานเดช แต่แล้วก็มีเสียงหมาเห่ามาจนกระทั่งถึงหน้าบ้านของพราน คุณแดนดงคุณดงดอย ผมกลับมาแล้วครับ เปิดประตูให้ผมที พรานเดชพรานเดชกลับมาแล้ว ดงดอยรีบไปเปิดประตูให้ แต่แล้วทันใดนั้น เสียงคำรามโฮกสนั่นประสานกับเสียงกรีดร้องของเธอทำให้แดนดงทำอะไรไม่ถูกเมื่อเห็นน้องสาวถูกขย้ำไปต่อหน้าต่อตา แล้วทันใดนั้นเจ้าเสือร้ายมันก็โจนทะยานเข้าใส่แดนดงอย่างรวดเร็ว เขากระชากปืนพกสั้นที่เอวออกมาโดยมืออันสั่นเทา แล้วก็เหนี่ยวไกขึ้นในทันทีนั้น แต่ทว่าปืนกลับสับไม่แตกมีแต่เสียงดังแชะ นางสมิงร้ายยืนขึ้นด้วยสองขาก่อนที่ร่างนั้นจะค่อยๆแปรเปลี่ยนไปเป็นมนุษย์ที่มีลายคาดเหลืองสลับดำเต็มตัว มีเขี้ยวใหญ่และแหลมคมอยู่เต็มปาก มันพุ่งตัวเข้าใส่แดนดงอย่างรวดเร็วกัดลงเข้าที่คอหอยแล้วก็กระชากออกมาเหมือนศพอื่นๆว้า ฮ่าฮ่าในที่สุด ข้าก็จัดการพวกเองได้หมด ตอนนี้ก็เหลือแต่ไอ้พรานชั่วนั่นคนเดียวสินะ มึงเตรียมตัวตาย แล้วนางสมิงมันก็วิ่งเข้าป่าไปอย่างรวดเร็ว เสียงร้องโฮกขึ้นของมันดังมาแต่ไกล ทำเอาเจ้าหน้าที่4 คนที่อยู่ด้านบนถึงกับตัวสั่น พรานมันมาแล้ว ไม่ต้องกลัวครับ เดี๋ยวผมจะจัดการมันเอง เสียงคำรามของนางสมิงสะกดป่าให้เงียบไปอีกครั้ง สายลมหอบเอากลิ่นสาบของมันโชยมาแล้วก็แรงขึ้น มันมาแล้วครับ มาแบบไม่ย่องไม่แอบอะไรเลยทั้งสิ้น มันร้ายกาจมากจริงๆแสงจันทร์สาดส่องลอดกิ่งไม้ลงมา ทำให้มองเห็นภาพเบื้องล่างได้อย่างชัดเจน นางสมิงในร่างของนางเสือ หลังจากที่ไปจัดการกับแดนดงและดงดอยแล้ว มันก็เดินสองขาออกมายืนจังก้าอย่างท้าทาย ไอ้พรานชั่ว มึงฆ่าลูกฆ่าผัวกู เก่งจริงมึงอย่าใช้อาคมสิวะ ลงมาสู้กับกูตัวต่อตัว หรือว่ามึงไม่กล้า อีสมิงชาติชั่ว มึงจะโดนกูฆ่าเดี๋ยวนี้แหละ พวกคุณอยู่บนนี้นะครับอย่าเพิ่งยิงลงไป กล่าวจบเขาก็หยิบมีดหมอเพียงเล่มเดียว แล้วก็โจรลงจากห้างที่สูงเกือบ7 เมตรลงไปเบื้องล่างราวกับว่าไร้น้ำหนัก เจ้าหน้าที่ทั้งสี่มองลงไปอย่างใจจดใจจ่อ นางสมิงร้ายกลายร่างเป็นเสือโคร่งขนาดใหญ่ มันกระโจนเข้าใส่พรานเดช พรานเดชเองก็ไวไม่แพ้กันเขาก็โดดหลบแล้วก็จ้วงแทงเข้าที่ข้างลำตัว นางสมิงร้ายโดนแทงมันร้องด้วยความเจ็บปวด พรานเดชกระชากมีดกลับมายืนตั้งรับอีกครั้ง การที่มันถูกมีดหมอลงอาคมแทงทำให้มันกำลังอ่อนลงไปมาก แต่ด้วยความแค้น ทำให้นางสมิงร้ายกัดฟันเฮือกสุดท้าย มันกลับตัวขึ้นมากางกรงเล็บเพื่อที่จะตะปบเข้าไปที่หน้าอกของพรานเดช แต่เขาก็ยังไวอยู่เช่นเดิม แต่ด้วยความที่เขาต้องการจะปิดเกมพอถ้าถอยมากกว่านี้ก็จะพลาดโอกาสจัดการกับมันได้ คราวนี้พรานเดชอาศัยจังหวะกระซวกมีดเข้าไปที่รักแร้แดงด้านซ้าย ซึ่งเป็นขณะเดียวกันกับที่มันตบเข้ามาด้วยกรงเล็บด้านขวาของลำตัวเป็นแผลยาวจากเอวมาถึงกึ่งกลางหลัง เสียงร้องสุดท้ายของนางสมิง ก่อนที่มันจะขาดใจตาย ร่างของนางค่อยๆแปลสภาพไปเป็นหญิงชรา ที่มีอายุน่าจะเกินกว่า100 ปี ร่างยังมีสีดำคาดเหลือง และแห้งจนเป็นซากศพ ก่อนที่จะสลายไปเหมือนศพก่อนๆ จบเสียทีนะ นางสมิงชั่ว เขากล่าวออกมาด้วยความโล่งอก แล้วเรากลับกันไปตอนนี้เลยดีไหมครับพราน เจ้าหน้าที่เอ่ยถามพรานเดช อย่าพึ่งเลยครับ ในป่าตอนกลางคืนยังไงก็อันตราย มันไม่ได้มีแค่สมิงสองผัวเมียนี่เท่านั้น แต่มันยังมีอะไรอีกมากที่พวกคุณคาดไม่ถึง แล้วทั้งห้าก็งีบหลับกันไปได้ไม่นาน เสียงไก่ขันก็ดังแว่วมาแต่ไกล ทุกคนจึงได้ลงมาจากห้างเก็บซากของทั้งสอง แล้วก็รีบเดินทางกลับหมู่บ้าน เวลาเกือบเที่ยงกว่าๆเข้ามาในเขตหมู่บ้าน แต่กลับพบความประหลาดใจ เมื่อหมู่บ้านเงียบเชียบ ผู้คนไม่รู้หายไปไหนกันหมด เมื่อพรานเดชเดินมาใกล้จะถึงบ้าน จึงได้รู้ว่าผู้คนมามุงดูอะไรบางอย่างที่บริเวณหน้าบ้านของเขา แล้วก็มีเสียงของหลายๆคนตะโกนบอกกันเป็นทอดๆเฮ้ยพรานเดช โน่นพรานเดชมาแล้ว เกิดอะไรขึ้น มาทำไมกันเยอะแยะแล้วนี่ พรานเดชไปดูเองเถอะ พรานเดชรับรู้ถึงความไม่ชอบมาพากล จึงได้วิ่งขึ้นไปบนบ้าน แล้วเขาก็ตกตะลึงกับภาพที่ได้เห็น เมื่อคืนพวกข้าได้ยินเสียงเสือมันร้องที่บ้านของเอง และเสียงร้องของผู้ชายผู้หญิง แต่แล้วทุกอย่างมันก็เงียบไป แล้วเช้านี้ มันก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละ ผู้ใหญ่คงเอ่ยบอก เจ้าหน้าที่ทั้งสี่ตามขึ้นมาด้วย เมื่อเห็นแล้วก็ทำให้นึกถึงนางสมิงร้ายตัวนั้น มีหน้าละพราน กว่ามันจะไปหาเราก็ดึกแล้ว ที่แท้มันมาที่นี่ก่อนนี่เอง เจ้าหน้าที่จัดการเก็บซากของทุกคนไปชันสูตร แล้วก็แจ้งให้ญาติมารับศพไปบำเพ็ญกุศลต่อไป นับตั้งแต่บัดนั้นมา พรานเดชก็เลิกเป็นพรานอย่างเด็ดขาด โดยเพราะรู้สึกผิด ที่ไม่สามารถจะดูแลชีวิตคณะนายจ้างได้ ทำให้ทั้งหมดต้องตายลง และเขาก็ไม่อยากจะไปยุ่งกับป่าอาถรรพ์แห่งนั้นอีกต่อไป